สวัสดีครับ พบกับ Siam Luthiers TV เช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของการเปลี่ยนลูกบิดอะคูสติกกีตาร์สายเหล็กนะครับแบบ Vintage จริงๆผมเคยทำวิดีโอสำหรับลูกบิดที่เป็นแบบ Modern ไปแล้วนะครับ ยังไงถ้าใช้ลูกบิดแบบ Modern หรือต้องการจะเปลี่ยนลูกบิดแบบ Modern อยู่เนี่ยลองย้อนกลับไปในวิดีโอ ดูในวิดีโอนั้นได้นะฮะสำหรับในวิดีโอนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนลูกบิดที่เป็นประเภท Vintage อย่างเดียวก่อนที่จะเริ่มเปลี่ยนเนี่ยอาจจะปูพื้นฐานให้นิดหน่อยว่าลูกบิด Vintage กับลูกบิดลูกบิด Modern เนี่ยมันต่างกันยังไงแล้วก็มันมีข้อกำหนดในการใช้ยังไงบ้างว่าจะดูยังไงว่ากีตาร์เราใช้เป็น ลูกบิด Vintage ได้หรือกีตาร์เราใช้เป็นลูกบิด Modern ได้หรือมันจะใช้ได้ทั้งสองแบบไหมเราสามารถเลือกได้อิสระตามใจชอบไหมก็เดี๋ยวเรามาคุยกันในวิดีโอนี้นะครับโอเคครับก่อนที่เราจะเริ่มต้นการเปลี่ยนลูกบิดนะฮะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้รู้จักลูกบิดกีตาร์โปร่งในปัจจุบันกันก่อนนะครับที่นิยมใช้กันมากที่สุดตอนนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันหลักๆประมาณแค่สองแบบนี้นะครับ เราจะเรียกแบบลักษณะนี้ว่าแบบ Modern นะครับ แล้วก็ลักษณะนี้เราเรียกว่าแบบ Vintage นะครับผม สิ่งที่แตกต่างกันหลักๆของแบบ Modern กับแบบ Vintage อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูด้านหลังกันก่อนนะฮะด้านหลังเนี่ยจะเห็นว่า แบบ Modern เนี่ยจะมี ด้านหลังเป็นแบบปิดนะครับก็คือจะไม่เราจะไม่มองไม่สามารถมองเห็นกลไกข้างในของมันได้ในขณะที่แบบ Vintage เนี่ยเราจะสามารถมองเห็นกลไกมันได้เลยนะครับเวลาเราหมุนตรงนี้เฟืองมันก็จะหมุนตามเราสามารถเห็นได้นะครับผม ก็ข้อดีของมันนะฮะในในระบบเฟืองที่เป็นแบบปิดอย่างเงี้ยก็คือว่าสิ่งสกปรกอะไรเนี่ยมันเข้าไปไม่ได้นะครับในเฟืองนะฮะ ทำให้การหล่อลื่นระบบอะไรต่างๆที่เขาใส่มาจากโรงงานเนี่ยมันจะคงอยู่ได้นานกว่าถ้าเทียบกับลักษณะแบบนี้นะครับ เเราจะเห็นว่าเฟืองมันเปิดโอเพนแบบนี้ ทำให้สิ่งสกปรกอะไรมันไปเกาะ ได้ง่ายปัญหาที่เราจะเจอกันบ่อยครั้งมากเลยสำหรับลูกบิด open gear แบบลักษณะนี้ก็คือ ใบบิดเนี่ยมันจะหมุนค่อนข้างยากค่อนข้างแข็งนะครับอันนี้เป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่เลยของลูกบิดประเภทนี้นะฮะบางคนอาจจะบอกว่าเอาก็เอาจระบีใส่สิมันฝืดอะไรอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นว่าพอเราเอาจระบีใส่อะจระบีเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวดูดฝุ่นเลยนะครับมันจะเอาฝุ่นสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยเข้ามาติดที่เฟืองมากขึ้นอีกแล้วจะเกิดปัญหาใหญ่หนักมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางด้านโกโตะเนี่ยเขาก็พยายามที่จะแก้ปัญหาตรงนี้นะโดยการที่เขาจะใช้เป็นสารหล่อลื่นแข็งเคลือบลงไปในตัวผิวของเฟืองแล้วก็ตัวเกลียวหนอนนี่เลยก็คือจะไม่ใช้สารหล่อลื่นที่มันเป็นจาระบีหรือเป็นอะไรพวกนี้เขาจะเป็นสารหล่อลื่นแข็งเลยนะครับเคลือบไปเลยทำให้มันจะคงอยู่ตรงนี้ได้นานกว่าแล้วทำให้ระบบของลูกบิดตัวนี้ smooth ได้ได้นานกว่านะครับก็นี้เป็นจุดเด่นหลักๆของลูกบิดในซีรีส์ห้าหนึ่งศูนย์อ่ะตัวนี้เป็นซีรีส์ห้าหนึ่งศูนย์คือเป็นรุ่นท็อปของโกโตะแล้วนะครับสำหรับลูกบิด Open Gear ตัวนี้นะครับมีความสวยงามเลยทีเดียวนะครับทีนี้เรามามาดูกันในเรื่องความแตกต่างอย่างต่อไปนะฮะนั่นก็คือ bush นะครับ bush ก็คือตัวนี้นะฮะสำหรับ bush bush แบบ modern เนี่ยมันจะเป็นแบบใส่เกลียวอย่างนี้ ตัวนี้พอดีผมหยิบมาผิดสีนะครับจริงมันต้องเป็นสีโครมเป็นสีเดียวกันแต่พอดีหยิบมาผิดนะครับหยิบมาเป็นสีดำก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูตัวอย่างกันคร่าวๆนะฮะมันจะเป็นบุชเกลียว ที่เราจะขันเข้าไปในลักษณะนี้นะครับตรงนี้จะต้องใช้รูเจาะที่หัวกีตาร์สิบมิลคำว่าสิบมิลก็คือมันใหญ่เท่าไอ้ตัวปลอกตรงนี้ฮะ ปลอกสีโครเมียมตรงนี้อันนี้คือระยะสิบมิลมันจะเอาเข้าไปอยู่ในตัว รูที่หัวกีตาร์พอดีนะครับแล้วตัวของบุชเนี่ยที่เราร้อยจากด้านบนเนี่ย มันก็จะเข้าไป ขันเกลียวกับตัวปลอกตรงนี้นะครับ ด้านในทีนี้ในระบบของตัวที่เป็นแบบ Vintage เนี่ยมันจะต่างกันออกไปก็คือว่าตัวบุชของของแบบ Vintage เนี่ยเขาจะกดอัดอยู่บนหัวกีตาร์เลยนะหัวกีตาร์แล้วก็เอาตัวนี้กดอัดเข้าไปแล้วตัวของแกนเนี่ยมันจะลอยขึ้นมาด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวบุชกับตัวแกนตัวนี้มันจะไม่ได้ร่วมแกนกันนะฮะมันจะอยู่เป็นคนละชิ้นแยกออกจากกันมันจะไม่เหมือนตัวของแบบ modern ตรงนี้ที่มันจะอยู่ร่วมศูนย์ร่วมแกนกันนะครับแล้วก็รูเจาะที่ต้องการสำหรับตัวของบุชแบบ Vintage ที่เป็นแบบกดอัดเนี่ยคือต้องการรูประมาณ แปดจุดหกถึงแปดจุดเจ็ด มิลนะครับจะใหญ่ไปหรือเล็กไปกว่านี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะถ้าเล็กไปมันจะกดอัดไม่ลงหัวกีตาร์อาจจะมีปัญหาได้ถ้าใหญ่ไปก็คือมันหลวมนะครับเพราะนั้นเนี่ยรูเจาะตรงหัวกีตาร์เนี่ยมันจะต้องต้องพอดีมากๆนะครับในการที่เราใส่ลูกบิดแบบ Vintage แบบนี้ ซึ่งเทียบกับแบบ modern เนี่ยโอเครูเป็นสิบมิลก็จริงแต่ว่าตรงนี้มันไม่ได้ใช้ระบบการกดอัดนะครับมันก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องแบบสิบมิลเป๊ะๆมากนะครับมันบวกลบได้ค่อนข้างมากกว่าลูกบิดแบบ Vintage ในลักษณะนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย โดยสรุปก็คือ ลูกบิดทั้งสองแบบเนี่ยหลักๆเลยมันจะถูกกำหนดด้วยเรื่องขนาดของรูเจาะบนหัวกีตาร์ถ้ารูเจาะสิบมิลเราต้องเลือกใช้แบบ modern ถ้ารูเจาะแบบ แปดจุดหก แปดจุดเจ็ด เนี่ยรูเจาะที่เล็กกว่าสิบมิลเนี่ยเราก็ต้องใช้แบบ Vintage แบบกดอัดแบบนี้นะครับแต่ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งทางโกโตะเขา เล็งเห็นว่ามีคนที่กีตาร์เดิมรูเจาะสิบมิลแต่สนใจอยากจะใส่ลูกบิดแบบ Vintage เนี่ยโกโตะเขาก็มีทำออกมาอีกรุ่นหนึ่งชื่อรุ่นว่า เอส เอ็กซ์ เอ็น ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับรุ่นนี้เขาจะเป็นหน้าตาแบบ Vintage แบบนี้เลยแต่ว่าตัวบุชจะเป็นแบบเกลียวในลักษณะนี้เพราะนั้นก็คือจะใช้กับหัวกีตาร์ที่มีรูเจาะขนาดสิบมิลลิเมตรได้แต่ว่าหน้าตาก็จะเป็นในลักษณะ Vintage แบบนี้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นสรุปของการเลือกใช้ลูกบิดบนกีตาร์โปร่งสายเหล็กครับผมต่อไปนะครับก็เป็นการเลือกรุ่นนะครับของลูกบิดที่เหมาะสมกับกีตาร์ของเรานะครับอย่างเช่นกีตาร์ตัวนี้นะครับก็เป็นลูกบิดแบบ Open Gear นะครับซึ่งแบบ Open Gear นะยกตัวอย่างอย่างของโกโตเองเนี่ยเขาก็จะมีรุ่นย่อยอยู่อีกประมาณ สองสาม รุ่นนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะจะต้องมาดูว่าในแต่ละรุ่นเนี่ยมันมีความแตกต่าง กันยังไงนะครับ หลักๆของโกโตะเนี่ยเขาจะแตกต่างกันเรื่องของระยะรูน็อตนะครับ ก็คือระยะระหว่างเส้นผ่านศูนย์กลางของตัวแกนลูกบิดนะก็คือตรงกลางของน็อตสีดำๆเนี่ยนะ ไปจนถึงตรงกลางของรูน็อตนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ที่ดีที่สุดก็คือเราควรจะเลือกให้มันระยะมันเท่าเดิมหมายถึงว่าให้รูน็อตมันลงรูเดิม มันจะได้ไม่ต้องมีการเจาะรูน็อตใหม่ หรือว่าอุดรูน็อตเดิมนะครับ ก็จะทำให้มันไม่ต้องมีการ modify ที่ตัวกีตาร์นะครับ ก็คือเราจะถอดแล้วก็ใส่ลงไปในรูน็อตเดิมเลย ทีนี้วิธีการที่เราจะรู้ได้เราก็ต้องมีเครื่องมือที่เรียกว่า vernier caliper นะครับ ซึ่งการวัดด้วยเวอร์เนียร์เนี่ยจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยมันก็จะวัดค่อนข้างยากสักนิดนึงเพราะว่าอะไรเพราะว่าการวัดเนี่ยเราจะต้องวัดในลักษณะที่มันลอยอยู่บนอากาศ อย่างเช่นตัวตรงกลางของลูกบิด ตรงกลางของแกนลูกบิดเนี่ยน็อตสีดำเห็นนะ แล้วเราก็ต้องมากะระยะโดยที่มันลอยๆอยู่แบบนี้ กับระยะกึ่งกลางของตัวรูน็อตนะครับ โอเค เนี่ยฮะเราต้องดูระยะแบบตรงนี้นะครับ แล้วก็กึ่งกลางของรูน็อตเนี่ย ว่า มันตรงหรือมันไม่ตรง ซึ่งมันค่อนข้างที่จะดูยากมากนะครับ เพราะนั้นเนี่ยวิธีที่ผมใช้ก็คือ ผมมักจะดูแบบก่อนนะครับว่า แบบในเว็บไซต์ยกตัวอย่างของโกโตเนี่ยระยะเขาเป็นเท่าไหร่ แล้วผมตั้งเวอร์เนียร์ก่อนเลยนะครับผมทำการตั้งเวอร์เนียร์ให้มันได้ระยะเลย แล้วผมใช้วิธีทาบเอาดูว่ามันเท่ากับรุ่นไหนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะฮะ ตอนนี้ผมตั้งอยู่ระยะ สิบห้า มิล ระยะ สิบห้า มิลคือระยะของกึ่งกลางน็อตตัวบนกับเอ่อกึ่งกลางน็อตตัวนี้กับกึ่งกลางของรู เอ่อกึ่งกลางของแกนลูกบิดนะครับผมเรามาดูระยะกันฮะ อ่าจะเห็นว่ามันพอดีเลยนะครับเนี่ยใกล้เคียงมากคือสามารถใส่ได้เลยเราอาจจะ confirm อีกสักตัวหนึ่งนะครับ ลักษณะแบบนี้ ก็จะเห็นเลยว่ามันมันค่อนข้างที่จะพอดีนะครับ จากนั้น มา confirm ที่ตัวนี้นะฮะระยะตัวนี้อยู่ที่ สิบ มิลนะครับลูกบิดของโกโตะนะฮะ โอเค ก็วัดในลักษณะนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าพอดีอีกเหมือนกันนะฮะ เราเห็นว่ามันอยู่ลงตรงกลางเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สรุปได้ว่าเราสามารถที่จะใช้ลูกบิด เลือกลูกบิดรุ่นที่มันลักษณะขนาดเท่านี้เนี่ยเอามาใส่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือในที่นี้ก็คือจะเป็นลูกบิดโกโตะรุ่น เอ็กซ์ เอ็กซ์ บี ห้าหนึ่งศูนย์ วี นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยครับผม